คลิปนี้ฝากถึงมาดามน้องใหม่หลายๆท่านนะคะ ที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ บ่แม่นว่าพี่เก่งกล้าวิชานะคะบ่แม่นเด้อจ้ะ แต่ก็อยากบอกว่าทุกคนเวลามาอยู่ต่างประเทศล้วนมีปัญหาล้วนมีความทุกข์ใจ อยากระบายความในใจกันหมด เพราะว่าบางคนมาก็บ่ได้พ้อผัวที่ที่ดีอย่างที่เราคิดและคาดคาดฝันไว้ในจินตนาการนะคะ ผัวฝรั่งบ่ได้ดีเบิดซุคนเด้อค่ะ มันย่อมมีเกิดเกิดการแบบว่า โอ๊ย อยากเล่า อยากระบาย อยากนู่นนี่นั่นเยอะแยะปัญหาสารพันสารทุกข์ทุกอย่างปัญหานะคะร้อยแปดพันเก้าอันนี้ก็คือแนะนำเลยมาดามน้องใหม่หลายๆท่านนะคะ อย่าเพิ่งไประบายกับใคร อย่าเพิ่งเอาเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวไปเล่าสู่ให้ใครฟัง แต่ถ้าบ่อายก็เล่าไปเลยค่ะ คันบ่ย้านถูกนินทาก็เล่าไปเลยค่ะ เพื่อเป็นการปลดปล่อย เพราะว่าการปลดปล่อยการระบายความทุกข์ของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ เหมือนมด มดก็เคยระบายปลดปล่อย เพราะมดคิดว่าคนไทยน่าจะดีกับเรา เรามาพ้อคนไทย เรามาพ้อคนไทยจั่งซี้เราก็ดีใจแม่นบ่ล่ะ เราดีใจ เราเกิดการแบบว่า โอ๊ย ดีใจเดะ ได้พ้อคนไทย ได้พ้อคนไทยนำกันนู่นนี่นั่น สารพัดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่คือประสบการณ์จริงและตรงจากอันมดนะคะ บ่ได้อยากว่าผู้ใด แต่ก็อยากฝากมาดามน้องใหม่ไว้หลายๆท่านเลยนะคะ มาอยู่แล้วก็อิหยังเป็นทุกข์เป็นหยังก็โทรไปหาทางบ้าน ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ คันมีพ่อมีแม่ มีคนอยู่ทางบ้านอยู่ไทย เว้าทางคนอยู่ไทยฟังดีกว่า เขาบ่รู้ว่า เขาบ่ เขา เขาบ่รู้ว่าเรามาอยู่เป็นจั่งใดดอก อันนั้นก็แม่นอยู่ เขาบ่รู้ว่าเราสิมาทุกข์มาหยังจั่งใด แต่การระบาย ระบายกับคนทางบ้าน หมู่ทางบ้านอยู่เมืองไทยดีกว่าค่ะ ดีกว่าเอามาเล่าฟังทางอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าหยัง เพราะว่าความลับบ่มีในโลกพี่น้อง ความลับไม่มีในโลก เล่าปึ๊บ รู้เบิดทั้งเกาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ฝากถึงมาดามน้องใหม่หลายๆท่านนะคะ ที่ ที่อยากจะเตือนสติและสตังไว้นะคะว่า มาแล้วก็อันอิหยังก็ทุกข์ยากก็อดก็สู้เอาเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหนึ่งมันก็ดีดอกค่ะ คันเราบ่บ่นิ่งดูดายนะคะ เราขยันหมั่นเพียร คันเราเอ่อขยันไปโรงเรียน ขยันไปเรียนให้มันจบ ไปหางานทำ ไปหาใบขับขอกขับขี่ อิหยังมันยากก็สู้เอา ทุกอย่างมันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อยากจะฝากบอกไว้ว่าให้สู้สู้แล้วก็อดเอา การชีวิตเราสิดีขึ้นมาอยู่ต่างประเทศ คันบ่มีผัวรวยที่ support ที่ดี ให้ชีวิตเราดีอีหลี มันบ่ได้เดินเดินทางด้วยกลีบกุหลาบเดะ มันเดินด้วยเข็มและด้วยหนามด้วยป่าหินป่าทรายที่เจ็บไป แล้วก็มันมีย่อมมีบาดแผลที่เจ็บตลอดนะคะ แต่แต่แต่นั่นก็คือต้องใช้เวลาในการผลักดันชีวิตให้เจ้าของดีขึ้นนะคะ ฝากถึงมาดามน้องใหม่หลายๆท่านสู้ๆนะคะ เป็นประสบการณ์ตรง มีหยังกะโทรไประบายกับหมู่ทางบ้านเด้อค่ะ เพราะว่าทางนี้บ่ปลอดภัยนะคะ